เป็นโยคะกระชับขาเรียวและก้นสวยนะคะ เดี๋ยวเราขอทักทายกันสักครู่มีใครเข้ามาหรือยังโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากท่าโต๊ะให้ลำตัวอยู่ในแนวเส้นตรงไว้นะคะ เริ่มจากข้างซ้ายก่อน เหยียดขาซ้ายไปด้านหลังนะคะ เดี๋ยวหันข้างให้ดู งอเข่า แล้วเตะนะคะ ไม่ต้องเบียดนะคะ งอเข่าเข้ามาก่อนแล้วเตะหนึ่ง สูงๆนะคะ เขม่าท้องไว้ สอง สาม สี่ มองไปทางด้านหน้า ห้า เขม่าท้องมาตรงๆ อยากได้ขาเรียวๆมาเอ่อเหยียดไปตรงๆนะคะ หก ห้า เขม่าท้อง สี่ สาม สอง หนึ่ง วางเข่าซ้ายลงค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ เปลี่ยนข้าง เหยียดขาขวาไปด้านหลังค่ะ งอ งอเข่าขวาเข้าหาลำตัวค่ะ เหยียดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืมเขม่าท้องนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ วางเข่าขวาลงไปค่ะ ทำสักสามเซตก็ได้ค่ะ ค่ะเซตละสิบครั้งนะคะ ใหม่ๆเริ่มหนึ่งเซตก่อนก็ได้ค่ะ ต่อไป เราจะยกขาขึ้นลงโดยที่ไม่แตะพื้นนะคะ ครั้งละสิบครั้งนะคะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ และพักนะคะ เปลี่ยนข้างค่ะ ข้างขวาค่ะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ วางเข่าขวาลงค่ะ ทีนี้จะเพิ่มความยากเพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะ เราจะใช้ขาวาดเป็นวงกลมนะคะ แบบนี้นะคะ เริ่มดูก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยทำตาม ไปทางขวาทีทางซ้ายทีนี่คือนับหนึ่งนะคะทำสิบครั้งต่อหนึ่งเซตนะคะ เริ่มค่ะ ขวา ซ้าย หนึ่ง สอง ขาต้องไม่แตะพื้นนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ วางขาซ้ายลงค่ะ ทีนี้เราเปลี่ยนข้างนะคะ เป็นข้างขวาค่ะ เริ่มไปข้างซ้ายก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เป็นยังไงกันบ้างคะ เดี๋ยวเราจะสโลว์ดาวน์ด้วยกันนั่ง อยู่ในท่าคานนะคะ ขมวท้องเข้าไป งอแล้วเตะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่คือเราเริ่มเซตที่สองนะคะ ถ้าใครไม่ไหวก็ทำเซตแรกก่อน แล้วก็หยุด แล้วก็สโลว์ดาวน์ แล้วก็ค่อยเริ่มใหม่ในวันพรุ่งนี้ แต่วันนี้เราขอ เซตสองเพิ่มนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จะพาสโลว์ดาวน์ก่อนดีกว่าเนาะ นั่ง พักขา ไปด้านหน้า เหยียดขาซ้ายไปด้านข้างนะคะ หายใจเข้า ยกมือขึ้น ยืดตัวตรง มองหน้าหาเพดาน หายใจออกพาดตัวลงหาเท้าซ้ายนะคะ มือจับปลายเท้าซ้ายนะคะ ค่อยๆก้มตัวลง ให้ศีรษะ ติดหัวเข่า ถ้าใครทำได้นะคะ ค้างไว้ สามถึงห้า ลมหายใจค่ะ แล้วค่อยๆยกตัวขึ้นนะกลับขึ้นมาเปลี่ยนข้างค่ะ พับขาซ้ายเข้า เหยียดขาขวาออก ทำมุม สี่สิบห้า องศานะคะ หายใจเข้า ยก แขนขึ้นหาเพดานนะคะ หายใจออก พับตัว หา เท้าขวานะคะ ค่อยๆ หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆกดตัวเข้าหาเข่าขวานะคะ หายใจเข้า หายใจออกลึกๆ ยาวๆ ระหว่างค้างท่า สาม สอง หนึ่ง ยกมือ ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ทีนี้นั่งทับส้นเท้านะคะ หายใจเข้ายกมือขึ้น ดัน มือข้ามผ่านศีรษะไปนะคะ เปิดหน้าอกขึ้นนะคะ มองแหงนมองขึ้นหาเพดาน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ทีนี้หมอบกราบค่ะ หายใจเข้า หายใจออกลึกๆ ยาวๆนะคะ เป็นการสโลว์ดาวน์นะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ระหว่างค้างท่านะคะ ค่อยๆ ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เอาซีรีส์ง่ายๆ แต่สามารถทำได้ในทุกๆวันนะคะ ทำบ่อยๆ ทำเป็นประจำในทุกๆวัน รับรองว่าต้นขาจะค่อยๆเรียว ก้นจะค่อยๆกระชับขึ้นนะคะ เพราะว่าไขมันส่วนเกินได้ทำงานเนาะ เดี๋ยว เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ